อ่าคนสวย ไปกินพิซซ่านะครับ จาก waterfall นะครับขึ้นดอยสุเทพ มาแล้ว แต่ว่า โกชบอกว่าไม่ไป ดอยสุเทพนะครับแล้วก็มากินร้านอาหารมากินพิซซ่า ไม่รู้ภารกิจที่สองเราจะได้หรือเปล่า ภารกิจที่สองก็คือ museum ก็คิดจะก็กินพิซซ่าก่อนแล้วก็ดูอาการนะครับ อีกทีหนึ่ง มันเย่ลงหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ตัวไม่ร้อน แต่เขาบอกว่าง่วงนอน เพลงเพราะมากเลยโคชา เพลงเพราะมากใช่ไหม หืม ที่นี่ร้านอาหารน่ารักเชียว เดี๋ยวมามี่จะได้เห็นแล้วก็มามี่จะได้อิจฉาด้วยนะครับ ร้านอาหารเรียกว่า Pasto Thank you so much. Thank you. อ่ามีขนมปังด้วยอยากกินขนมปังไหม เฮ้ยดูสิน่ากินมาก เฮ้ยน่ากินมาก เอาชิ้นหนึ่งนะ ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวเราไปไป ไป waterfall ยังไม่ได้ล้างมือด้วย ป่ะไปล้างมือกับ daddy
ก็จะไปกิน
ฮะ
ยังอยากกินเนาะ
ได้น้ำกำลังจะมาแล้วเออน้ำมาแล้ว ไปล้างมือก่อน อืมหอมมาก อยากกินอันนี้มาก คุณผู้ชมนะครับ ตื่นภารกิจสุด้ท้ายสำหรับวันนี้แล้ว
ถึงแล ว
ไม่ใช่ภารกิจสุดท้ายมีภารกิจภารกิจอีกหนึ่งก็คือทำความพี่กุญแจให้มามี่แต่ว่าภารกิจนี้เราตื่นแล้ว อ่า
ไปกันเลย
เป็น museum
ไปกันเลย
ชื่อ Love Art Museum นะครับ เอ้ย มีคนมาอีก
ไปกัน
จริงๆ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ มันมันเงียบเงียบ เงียบนิดนึง ทีแรกผมคิดว่าเราจะเป็น the only people นะครับ แต่ว่ามีคนมา มีเด็กๆมา
ไอ้ที่ออกมาเนี่ย
ฮัลโหล
แต่แม่ก็อยู่ด้านหนึ่งอยู่อยู่ข้างในเหรอ
เดี๋ยวที่ใส่หมวกหรือไม่ต้องใส่หมวก
มันต้องใส่กันได้เหมือนผู้ชมเห็นว่า
จ้า เอ้ย
ผู้ชมไม่ต้องให้ให้ daddy ไม่ต้องใส่หมวกเห็นไหมคุณผู้ชม daddy หัวร้อน
อ่าใช่ อ่ะก็จะถ่ายรูปหน่อยข้างหน้า Love Art
เยอะ
Museum ไปข้างในเลย Art in Paradise Welcome to Chiang Mai Museum Illusion Art ก็คือ สาม ดี นะครับ Museum สาม ดี
เคยเขียนสามีแล้วแต่ว่าแกล้ง
สามดีนะจ๊ะ ใช่
จำได้ไหมอ่ะโต๊ะอี้อ่ะที่เป็นโต๊ะอี้แล้วก็แกล้งแกล้ง
ใช่ ใช่ อ่ะไป ไป สวัสดีค่ะ ว้าว look at it จริงมุยอันนี้คือตัวจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
สิงโตตัวจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริง เฮ้ย อันนี้คือยุโรปนะครับ ตัวนี้เป็นโซนยุโรปนะครับ ใช่ไหมครับ อ้าว จะไปกินพิซซ่าไหมครับ เอ้ย ดูสิมันเป็นสามดีหมดเลย ขนมปังขนมปังจริงหรือเปล่า <laughs> อยากกินขนมปัง ยังอยู่เหรอ ปั่นจักรยานไหมครับ
ป่าดิไปขอขึ้นก่อน
ปั่นได้ อยากถ่ายรูปไหม
อยาก
ฮะ ปั่นไปปั่นจักรยานได้นะ
นุ่ม
นุ่มเหรอ เฮ้ย นุ่มๆจริงๆ ใช่
โอ้แต่ดีถ้าโยใส่มือตรงข้างในนั้นถ้าโยพูดปลอมมาโยจะโดนมือขาดเลยนะ
ว้าว ใช่
เดี๋ยวรอนะ โยพูดปลอม
เรา เรา
แต่
ว้าว
ถ้าโยพูดปลอมมาโยจะโดนอันนี้กัดเลยนะ
เฮ้ยโกชาเดี๋ยวนะ เขาจะขัดอยู่ ระวังหน่อย
ไม่ใช่ถ้าโยถ้าโยพูดปลอม
<laughs> เดี๋ยวนะ ดูสิ เฮ้ย อันนี้คือ Swiss Chocolate Factory ว้าว ถ่ายรูปไหมครับ Swiss Chocolate Factory นะจ๊ะ อยู่มันไปยุโรปหมดเลยโกชา อันนี้คือปารีสนะจ๊ะ อืม เข้าได้เลย ไปต่อไป โอ้อันนี้คือ สามดี เอ้ยอยู่อยู่ใน bubble ก็ใช่ อยู่ใน bubble เลยอยู่รู้อยู่รู้ใช่ไหมอยู่อยู่ใน bubble นะจ๊ะ เขาปอ bubble เลย เฮ้ยก็ใช่จับจับเฮ้ยกินเลยกินกาแฟเลย สุดยอด เอาแก้วไปด้วยอ่ะ นี่ ว้าว อยู่ยืนตัวนี้เลย ใส่เสื้อผ้าด้วย ไอ้อยู่เห็นอะไรไหมรองเท้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่เสร็จ นี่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 ดู อยู่เห็นไหมโกชาเขามีโครบอยู่ข้างบนอืมนี่อันนี้แบบนี้ อันนี้ก็แบบนี้ ขูดจมูก ดูเขาขูดจมูกโกชโกชาขูดจมูกโกชาดูไอไอเป็นคิงแล้วเอ้ยอยู่วัดอยู่วัดเหรอ
สวยไหม
อยู่วัดอันนี้เหรออันไม่เคยรู้อยู่วัดอันนี้ได้เอ้ยเรือนี่ไงเรือนี่ไงนั่นบนเรือคือฉันนั่นบนเรือเลยนี่นั่นบนเรือเลยเดี๋ยวที่จะถ่ายรูป
อยากขี่เรือไปที่ทะเล
เหรอ
อยากไป daddy ไม่อยากไปทะเลแต่ว่าอยากอุ้มเรือไปทะเล Daddy
ว้าว
bye ไปทะเลก่อนนะคะ
ใช่บายบาย
ถึงทะเลยัง
บายบายบุยบุยเฮ้ยอยู่อยู่เดินนำได้เหรอ
ใช่มันเดินง่ายเลยนะแต่ว่ายน้ำมัน
Oh my goodness! Whoa! Whoa! It's so scary! Look at it! It's so scary! Oh! Wow! Wow! This is so scary! You're surfing on a dolphin! My goodness! Yeah, octopus! Oh, wow! This is beautiful!
Daddy, look there.
Oh, it's a shark! It's a shark! Wow! This is huge, huge uh, octopus. Kosha, look, I can surf. Can you, you want to surf? Woo! Whoa, it's a huge wave. Whoa, be careful. Oh my goodness, you can do like this? Wow. <laughs>
I going to
Oh, swim, swim, swim. The huge octopus there. My goodness, it's a huge octopus. Oi, Kosha, octopus cat caught you.
Wow, this is really cool.
อู้
<gasps> Treasure chest! Treasure chest! Take it, take it! ขโมย treasure ไปเลย เฮ้ย สุดยอดเลย
Daddy งูยักษ์อยู่
อ้าว Snake. <gasps> It's a jungle. อันนี้ this is hidden. อันนี้คือ big ก็จะอยู่มี big ด้วยเหรอ ก็จะมี big นะคะ
Daddy ไม่ได้เจอ
โอ้ เอ้ย เอ้ย ไปเลย ไปเลยเขาจะกัดก็ใช่เลย เอา เอา you เป็นมอกลี่ มอกลี่ Be careful, it's an owl, owl, owl. Be careful. Wow, the owl is so big. ขา อันนี้คือขา อันนี้คือมอกลี่ เฮ้ย Look, oh my goodness, the snake is so big. Oh my goodness, be careful. เฮ้ย นี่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 ดูต้นไม้เนี่ย มันมีมด มี snail มีมด ใช่ไหม
จริงเหรอ
<gasps> It's a pl- hey, look, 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 look at this one.
ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่ Daddy ดู
Nah, it's so beautiful, no? Wow. มันขี้ไตรูป Big baboon. Wow. Wow, this is ancient city. Wow, look at this one. You want to go to here? Wow ไปไม่ได้จะไปเดินใดเดินตอนไหนเดี๋ยวเอ้ยเกนี้จบ It's an ancient city. อ่ะลามเลยลามเลยดูยักษ์แล้วก็อยู่ก็ต้องลามแน่ ลามให้หน่อยไม่มีใครเห็น เฮ้ยช้างอะช้าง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 น้องของเก่งใจแม่เจ้าช้างงอนเจอกับเจ้า
แต่คนนี้คนนี้จีบะเลย
อ่าฮะ อุ้ยこんにちはเออใช่こんにちは
จะเปิดไฟไม่ลง
ว้าว นี่ watch sandwich ว้าว อันนี้คือไทยแลนด์กินก่อนไทยแลนด์ Oh my goodness อยากกินโคคาโคล่าไหม ดื่มให้หน่อย เขาให้อยู่โคคาโคล่า
ล้วงทำไม
ใช่ ไอเขาเขาเขาเสนออยู่ดื่มโคคาโคล่า
เรารู้ดีเลยนะไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ That is Marvel. This is Marvel right here. ฟังทำแบบนี้ฟัง Oh, be careful, Kosha. It's a sea. You're in the sea, and this is whale jumping right there. Be careful. My goodness. Dragon. It's a dragon. เฮ้ยเฮ้ยน้ำอ่ะ ไอเกือบตกน้ำ
ระวังด้วย
ไอเกือบตกน้ำโคชา
ไฟไม่เดิน
ว้าว
นี้อ่ะ
This is Egypt. อันนี้คืออียิปต์ระวังระวังโคชาอยู่เกือบตกข้างล่างนะ เดี๋ยวที่ไปก่อนนะ เดี๋ยวที่ไปก่อน
มันยังไม่ได้
<laughs> Ancient city Sphinx. Oh, okay. เดี๋ยวอย่ารีบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดีอ่ะ
Oh wow, Kosha. It's a knife, knife here. We can throw knives into you. Bang! Bang! <laughs> Oh, you mean tiger, your own tiger. มีเสือด้วย น่ารักอ่ะ น่ารักกว่าซันชัยไหม ก็ใช่อะไรน่ารักกว่า อันนี้หรือซันชัย
ปีนขึ้นไป ไม่ได้ เลิกเล่นการ์ตูนแล้ว
Wow! Oh my goodness! This is giant, giant knight. อันนี้คือ Alice in Wonderland Kosha. You're in the Watchland. You're coming out from Watchland. Can you go? Be careful! Don't go there. Be careful. I go. You're gonna find you're gonna fall into the Wonderland. You wanna try?
Daddy
Okay. Ah.
Daddy ไปสิ
You hold it, okay? Hold it down, down here. Yes. Yes, like here, like this. Yes. I'm gonna go.
<laughs>
ผมกลับมาจาก Wonderland เลย สนุกมาก คุณผู้ชมสนุกมากนะครับ อยากไป Wonderland ไหม
Yeah.
โอเค Be careful. เฮ้ย เอ้า
สนุกจริง
สนุกใช่ไหม
อ่าได้
อะไร เฮ้ย ระวังนะเขาเล็บหักด้วย ดู ดูเล็บ
สวย
เล็บไม่สวยเลย เออ หักหมดเลย ดูฟันเขาช่าง ฟันไข่เดดี้หรือเขา
มันหรอไอไปลองแล้วแต่เดี๋ยวไปลองดูหน่อย
อ่าฮะโอเคได้ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ชมพร้อมยัง
โอเค เดี๋ยวนะ Oh,
สมอง
oh, it's so high. I'm in the sky, flying. Oh my goodness. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, yeah. I'm floating. I'm floating. See? I'm floating back.
และยื้อ
Okay. ได้แล้ว
เลโก้เลโก้เจอ เลโก้เรียบร้อย
Wow, look at this. อันนี้คือ land of the
เลโก้ เลโก้แดดดี
Legoland ใช่ไหมครับ Wow.
อุ้ยมี ไฟ
Wait, do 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 train, train. It's a train.
ใช่
Look at this.
มีไฟแดงมีไฟเขียว
This is Legoland ships.
เหมือน offshore นะ
มัน offshore มันมามีไปทำงานเขามามีไปทำงานเขาไปทำงานแบบเรือแบบนั้นน่ะ แบบเรือนี้
Daddy ฉลาม
อ่ะฮะ เฮ้ยฉลามเหรอ
โอ้
Wow, it's a อ๋อฮะ Wow, it's so busy. This this city is so busy. This city of เป็นเมืองเมืองเลโก้อยู่ ใหญ่มาก
ร้านนะ
เอ้ย ร้านกาแฟ นี่ดูสิร้านกาแฟคริชา
อือฮึ
มีแมวด้วย ว้าว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มีแมวด้วย จริงๆ มีแมวจริงๆ นี่
เห็นแล้ว
อยากอยากไปเดินเล่นอีกไหม
อยาก
สวัสดีค่ะฮะอยากอยากไปเดินเล่นอีกไหมอ่ะอยากได้อยู่แต่รูป รู้ได้ไหมอ่ะอยากได้อยู่แต่รูปที่อยู่ upside down
Daddy ดูสิมืดแล้ว
เฮ้ยมืดหมดเลย อันนี้คือ night time นะ
ไอ้ Daddy ดีแล้วที่เรามาอีกดูว่ามันมืด
ตอนกลางคืน
แต่ฉันไม่ถึงตัวการ์ตูนด้วยอ่ะ
ว้าว อยากไปถ่ายรูปอีกไหม
Daddy ดูมีคนเยอะ
<gasps> คนเยอะเขาไปตลาดโคชา
อ๋อเขาสวยมาก
เขาไปซื้อของในตลาดด้วย เออ so beautiful เนอะ เฮ้ย
แต่ Daddy ดูสิมีคนอยู่ข้างในด้วย
เอออยู่ทุกคนอยู่ข้างในด้วยเหรอ จริงด้วย
ไอเห็นทุกอย่างเลย
เอ้ย
ลมโบกินี่หรือเปล่านั่นอะ
เยอะด้วยนะ Lamborghini ใช่ อันนี้คือน่าจะ Lamborghini กับกับเอ่อ
เอามาเนี่ย
เอ่อ รถชื่ออะไรนะ
I don't know.
ไอ้ว่า Ford Mustang
เอ้ย
เอ้ยมันจริงด้วยนะมันเป็นตัวจริงหมดเลย
ได้รัน โดไอเลมอนเหรอ
เอ้ย มีรถบัสด้วยนะโคชา
มี Daddy มีโดไอเลมอนด้วยนะ
มีโดเรมอนอยู่ไหน เอ้ยใช่มีโดเรมอนนะเห็นแล้วโดเรมอนอยู่นี่นี่
นี่ไง ที่ถืออยู่อ่ะ
ใช่ตัวจริงด้วย สุดยอด
เต้าอ่ะ ฮาวะ
ปั๊มน้ำมันด้วย
ฮาวะ
The gas station.
แต่ดูนี่
Yeah ใช่ไหม
แต่ดี
เออ train so fast.
นั่น เห็นนั่นไหม รถไฟสามชั้นอะ
เออใช่ เขาไปต้นแนว มีต้นแนวอยู่ที่นี่
ดูเรือ
ว้าว
เฮลิคอปเตอร์
Helicopter helicopter.
ตอนเด็กเก่งมากเลยไม่รู้บินด้วย ไม่ถึง ทุก คนเงียบไปรอเลย
Train is coming. Helicopter helicopter. Oh, look at the train.
เอ้ย มา
รถไฟฟ้า เอ้ย มาแล้ว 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 สนุกเนาะ
เช้า เช้าแล้ว
สนุกเนาะ
เช้า เช้า ไม่รู้อะไรมา อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
อยากไปเล่นต่ออ่ะอยากไปเล่น
ไปเล่นกลับมากลับมากลับมาหนุ่มก็ได้นะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
อยากถ่ายรูปไหม อยากถ่ายรูปไหม
อืม
ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
หนังสือเกียร์
เอาหนังสืออีเกียคุณผู้ชม มีหนังสืออีเกียด้วยเอ้ย
เกียร์
อันนี้คือสสรุปว่าอันนี้คืออีเกียหมดเลยมาจากอีเกียใช่ไหมคะ
ใช่ว่าเขา
เอ้ยเป็นฟันไหม
ล้างมือล้างมือไม่ได้
อย่าเพิ่งบอกมีอืออยู่ข้างในด้วย อย่าเพิ่งบอกนะมีอือ
เอาน้ำไม่ไหลออกมาเลย
เออ <laughs> เป็นดักไง
น้ำไม่ไหลออกมาเลย
น้ำสีฟ้า
น้ำไม่ไหลออกมาเลยแหละ
เดี๋ยวน้ำตกน้ำตกหัวไงบนหัว
น้ำไม่ไหลออกมาเลย เปิดประตูได้ไหมอะ
น่าจะได้
แต่นี้เลยว่าไปเปิดประตูให้หน่อย
ไม่ได้ปิด เปิดตู้เย็นได้ไหม
อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตลกแล้วดูสิ มีอาหารอยู่ในตู้เย็นด้วย
เย็นเลยไม่เย็นนะ
เฮ้ย ใช่แล้ว freezer มีอะไรไหม เอาต้นนี้ไหม
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
มันมีมันมีอาหารเลย
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ไม่มี
เปิดน้ำได้ไหม
ไม่ได้เลยเดี๋ยวยูไปเปิดน้ำให้หน่อยน้ำไหลกอกมาเลย
ใช่แน่นอน อยากไปถ่ายรูปอีกไหม คือจะ อยากไปถ่ายรูปอีกไหม นู่นเอาปะ
อะไร
ไปนู่นไหม เออนาฬิกาเดินด้วย
สนุกเหรอ
สนุกดี
วิ่ง
มีเหนือเฮ้ยมีเนื้อด้วย มีอาหารจากเซเว่นจากเซเว่นมีพิซซ่าด้วย อืมใช่เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
มีเครื่องซักผ้าด้วย
นี่
ก็จะอยู่เป็นแวมไพร์ อ้าว เดี๋ยวนะ
กลับด้าน
ตุกยันเอ้ยก็ช่า ไอไอเวียนหัวทำไมเป็นแบบนี้ไอเวียนหัว
ยังไม่ได้เลย แต่ทีวีก็เปิด
เออมันล้างจานทำไปไปชีได้ยังไงโกชา
ไอ้ไม่รู้ มีแต่อะไรก็ได้
โอ้โกชาโกชา look โกชา look โกชา
Daddy Daddy
ว้าว อันนี้คือ drawing มีแมวด้วย
ไอ้ไม่ได้
อันนี้คือจริงๆมันวาดรูปหมดเลย
ไอ้ได้ว่า
อันนี้คือรูปก็ใช่อยู่เราก็ใช่อยู่ในรูป ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ก็ใช่อยู่ในรูปเลย
โอ้ไอ้ว่า
ดูแมวก็ใช่ อยากกินอะไรไหม ขอกินชาได้ไหมเดี๋ยวก็ใช่เล่นเล่นกับแมวโอเค ก็ใช่นี่คือรูปหมดเลย จริงๆนะอันนี้คือรูป เราอยู่ในรูป <gasps> ยังไงอะเราจะกลับบ้านยังไงอันนี้คือรูปเลย
ดูสิมันเห็นมีคนอยู่ข้างนอก
ใช่ก็คืออันนี้คือโลกจริงอันนี้คือโลกรูปอันนี้คือโลกจริงที่นู่น เราติดติดรูป จะมีใครวาดเราเราไม่ใช่เป็นตัวจริงแล้วมีใครวาดเรา
เรายังไม่เห็นกระจกเลย
มีใครวาดเราเราไม่ใช่เป็นจริง
มันจะเห็นเลย
เดี๋ยวได้กินชาโอเคไหม
โอเคแต่ไอ้กินน้ำไอ้ก็หิวไอ้อยากกินน้ำ
ฮะ อยู่น้ำ น้ำอะไร
น้ำ
อะ น้ำอะไร
โอ้
ฮะ
โห
ไปสั่นเอง ไม่เอาเค้กอยู่กินเยอะ ชาไทยร้อนมีไหมครับ
จนน้ำไหลออกมาเลย
ใช่
น้ำจากนี้
ดื่มน้ำจงนำไหลนะครับแล้วก็ภารกิจวันนี้เรียบร้อยนะครับดื่มกาแฟก่อนนะครับก่อนกลับบ้านใช่ไหมครับ
ว่า
ไอ้ว่าภารกิจนี้เราได้หมดเกือบทุกอย่าง มีแต่ภารกิจสุดท้ายก็คือ ปั๊มกุญแจให้มาเม่แต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมจะเห็นในวิดีโอ ต่อไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เราขออนุญาตสรุปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเห็นรูปรูปตลกตลก
ไม่ไปถ่ายนู่นเลย ไม่ถ่ายนู่นเลย
ยังไม่ต้องปิดวิดีโอนะครับอ่ะอุ้ยมีบันไดด้วยใช่
ผู้ชมเดินไปถ่ายนู่นแต่ยังไม่จบนะจ๊ะ
ใช่โอเคครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เราขออนุญาตสรุปก่อนสรุปสรุป แล้วก็เราจะมีรูปตลกตลกเราจะติดในวิดีโอนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องปิด วิดีโอไม่ต้องรีบปิดวิดีโอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบายครับ ปัก